อิติปิโสภควาข้าพเจ้าขอกราบอาราธนา อัญเชิญองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงเสด็จมาอยู่ในเกล้าเหนือผมขออัญเชิญพระพรหมมาอยู่ตาซ้ายขอเชิญพระนารายณ์มาอยู่ตาขวาขอเชิญพระแม่คงคาจงมาเป็นน้ำลายขอเชิญพระพายจงมาเป็นลมปากขอเชิญพญานาคจงมาเป็นสร้อยสังวาลขอเชิญพระการทรงเสด็จมาเป็นดวงใจอักขระยันใดๆเอหิจงมาสมสู่ในกายะแห่งกูนกระบัดเดี๋ยวนี้เถิดนะโมพุทธายะพุทธสังมิพุทธตังพระอรหังนพไตยะขอเชิญพระอักขระเวทมนต์มงคลดลพระคาถาเลขยันต์ทั้ง 84,000 พระธรรมขันธ์จงเข้ามาประจุในเนื้อหนังมังสาของข้าพเจ้านกระบัดเดี๋ยวนี้เถิดคงคงอะนะโมพุทโธวิพุทธสังมิธัมมังพระอรหังนพระไตยะขอเชิญพระอักขระเวทมนต์มงคลดลพระคาถาเลขยันต์ทั้ง 84,000 พระธรรมขันธ์จงเข้ามาประจุในเนื้อหนังมังสาของข้าพเจ้านกระบัดเดี๋ยวนี้เถิดคงคงอะนะโมพุทโธวิพุทธสังมิสังฆังพระอรหังนพไตยะขอเชิญพระอักขระเวทมนต์มงคลดลพระคาถาเลขยันต์ทั้ง 84,000 พระธรรมขันธ์จงเข้ามาประจุในเนื้อหนังมังสาของข้าพเจ้านกระบัดเดี๋ยวนี้เถิด